แอปพลิเคชั่น hrzoft แอปเดียวที่พนักงานประทับใจ hrzoft เป็นโซลูชันที่ครบวงจรสำหรับงานทรัพยากรบุคคลหรือ HR โดยเน้นไปที่การใช้งานที่ง่ายและตอบโจทย์การใช้งานของพนักงานในองค์กร มาดูในมุมมองของพนักงานจะเห็นหน้าตา hrzoft ที่ขึ้นมาหน้าจอแบบนี้ แสดงข้อมูลต่างๆ ทั้งเวลาเข้างานและเวลาออกงาน พนักงานสามารถกดเข้าออกงานได้อย่างง่ายดาย ส่วนเมนูด้านล่างจะเป็นฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานของพนักงานประกอบไปด้วย 1. เมนูประวัติ เข้าถึงการบันทึกการเข้าออกงานย้อนหลัง ประวัติการลางาน วันเวลาคงเหลือในการลางานต่างๆ 2. เมนูลางาน พนักงานสามารถยื่นคำขอการลางานประเภทต่างๆ ได้เอง เช่น ลาป่วย ลากิจ และลาพักร้อน 3. เมนูเปลี่ยนกะ พนักงานที่ทำงานเป็นกะ สามารถยื่นขอการเปลี่ยนกะและสลับกะได้เอง 4. เมนู OT บันทึกและยื่นคำขอการทำงานล่วงเวลาแบบ OT ได้ง่าย 5. เมนูโควต้าการลางาน พนักงานสามารถตรวจสอบวันลางานคงเหลือได้เองง่ายๆ 6. เมนูวันหยุด พนักงานดูปฏิทินวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ของบริษัทได้ทันที 7. เมนูประกาศ ดูประกาศข่าวสารต่างๆ ของบริษัทได้ง่าย 8. เมนูเบิกค่าใช้จ่าย พนักงานสามารถยื่นขอเบิกเงิน และค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกี่ยวกับการทำงานได้เอง และนอกจากเมนูทั้งหมดนี้แล้ว พนักงานก็ยังสามารถแก้ไขข้อมูลประวัติส่วนตัวได้เอง พร้อมตรวจสอบสลิปเงินเดือนได้อีกด้วย เรียกได้ว่าระบบ hrzoft ช่วยให้พนักงานสามารถเข้าถึงการจัดการการทำงานของตัวเองได้ง่ายขึ้น ลดขั้นตอนการทำงานแบบกระดาษ ทำให้การสื่อสารระหว่างพนักงานและฝ่ายบุคคลเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเพิ่มความสะดวกสบายในการจัดการเรื่องส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน เช่น การลงเวลางาน การลางาน และการตรวจสอบสลิปเงินเดือน องค์กรใดสนใจนำระบบ hrzoft มาใช้ภายในองค์กรแบบนี้ สามารถติดต่อทีมงาน hrzoft ได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ